ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ถ้ามันหลุดใช่ไหมหนูก็เลยแกะแล้วหนูก็ทิ้งมันแล้วมันน่าจะติดอยู่ตรงโต๊ะ
อืมแล้วติดไปกับไอ้ที่หนีบปะดูที่เช็คที่หนีบอีกที
ที่หนีบมันไม่มีแต่ผมมันมีตอนนี้
เอาแล้วมันไปเกี่ยวกับผมได้ไงเนาะ
เพราะว่าหนูว่าไปโหลดวางไว้ตรงนี้ไงเราน่าจะโดนตรงนี้ไงเนี่ยหนูวางอย่างงี้ นี่อันนึง
ขำอะไรรู้ป่ะ ขำยำสับปะรด คิดบ้าเขาคงแบบยืนดัง
เออ
เขาบอกว่าแล้วตอนนี้ทุกคนบอกว่าสรุปยางหรือแยม
เหมือนเด็ก
แล้วยายเก่งบอกว่า
คิดภาพแบบแค่ผมคงจะนอนกิน
ใครไปกินใครจะไปกินน่ะก็คงกินอยู่คนเดียวนึกออกปะ
ฉันว่าฉันกินตอนไหนวะฉันก็เลยดม
ก็กินตอนนี้ไงพายสับปะรดน่ะ
เอา ออยเช็ด เขาบอกเอาออยเช็ด
เห็นภาพเลยอ่ะ
ออยเหรอ
มีไหม
ออย
ก็
คงจะ
จะไปเอาข้างบน
น้ำมันออยใส่ผมนี่ไง
เออ ไหน
นี่ไงน้ำมันน่ะได้ไหม
มันจะหลุดปะ
กินของ
คนขำเยอะเลยอ่ะยางหรือแยม
ยางค่ะ
ไลฟ์สปริงหนึ่งเหลืองพระอาทิตย์ ก็เลยคิดภาพตามของแบบกินไปแล้วก็ยีหัวไป
พายสับปะรดอะเหรอที่คิดอะ
มันหยดมันหยดเออพายสับปะรดไง
มันไม่มีกลิ่นพายสับปะรดสาว
กินข้าวแป๊บนะ
เอานี่ดิเอาหวีมาน้องเดว
ขอหวีหัวหักขอหวี
หวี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 วิเศษน้องเดวอยู่ไหนคะ
เนี่ยมันไปถึงนี่เลยอะ
หวีวิเศษน้องเดวอยู่ไหนคะ
ฮะ
ไปเอามาให้ป้าบุ๋มหน่อย
ไม่รู้
ไปเอามาอยู่ข้างบนไหมคะ
ช่วยหน่อยมันมีอะไรติดผมไม่รู้
ไป เอาอยู่ข้างบน
ก็มันไม่รู้อ่ะโปรเจนเขาโปรเจน
ถามป้าเจนสิ
เบอร์
พี่จะมาหวีให้ป้า
เอานี้พี่จุ๋ม
โปร
บุ๋มนะคะ
เอาอันนี้หวีดิมันจะได้ไม่เจ็บไม่ขาด
เจนไอ้หวีที่พี่ จุ๋มให้เดียวอยู่ไหนหรอ โอเค
ไม่ออกว่ะพี่จุ๋ม
เดี๋ยวลองเอาหวีน้องโมเดล
กระเป๋าไหนโปรเจน
มันไปติดมาถึงนี่เลย
โอเค
ไหนมายืมหน่อยค่ะหวีวิเศษ <laughs> หัศจรรย์มาก มันคือหวีหัศจรรย์
ต้องเอาหวีตรงนั้นแหละพี่จุ๋มไหมเนี่ย ว่าต้องหวีตรงนี้
เห็นไหมมันดูดแล้วเนี่ยคุณบุ๋ม
เจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะพี่จุ๋ม
พี่จุ๋มต้องหวีตรงนี้
เจ็บเหรออันนี้เจ็บเหรอ
โอ้เจ็บอ่ะ
ไป
เห็นปะ เคยเห็นใช่ป่ะคนกินข้าวแล้ว
ค่อยๆบีม
อะไรจะทำ
อุ้ย
เยอะเลย เวิร์กนึงอ่ะ
ดูว่าสลาม
ใช่ป่ะเหมือนเด็กเล่นสลามแล้วติ
เด็กเล่นสลามแล้วติดผมนะรู้ป่ะ
ดผมติดข้างเดียวหรือติดสองข้างอ่ะข้างเดียวเยอะน่ะดูดิ
เดี๋ยวมันจะออกแล้ว ค่อยๆค่อยๆบีมัน
ผมช็อตเลย นี่
แม่มันค่อยๆดูดแล้วเนี่ยอุ้ยหวีนี่ไม่ได้เลือกนะ
นี่ป่ะนี่ นี่จะหลุดหมดละ
เอาใส่รวมกัน อย่าเพิ่งหนีบมัน
นี่ไง
โน่นยังเป็นกาวอยู่เลย
เออ เต็มเลย
ไหนว่าจะกินข้าวไอ้เก่ง
กินข้าวเอานี้ไปดูเลย
เอาเหรอ
เอาน้ำ
พี่เก่ง
ขา
อุ้ย
อุ้ยเจ็บ
ติดที่นั้นใช่ป่ะสรุปใช่ไหม
ทำไงอะ
เต็มเลย
ออกหมดไหม
ไหน ให้ผมเหรอ
ให้ที่ผมมาเอาให้เก่งช่วยดูในเนี้ย
ดูซี่เก่งมันออกหมดยังเดี๋ยวมันจะหนีบ
ต้องเอาทิชชู่มาอีกป่ะ
เดี๋ยวมันจะติดอีกข้างหนึ่ง
ขอดูหน่อย ร้อนอยู่ปะ
ร้อนอยู่ เช็ดอีกไหม มันร้อนมากนะระวังนะ จอม
จ้า
พี่เก่ง
ช็อตเนี่ย
มันกินหมดเลยดูดิมันยังขาวอยู่เลยเนี่ย ทำไงเนี่ย ตัดทิ้งนะเนี่ย
ออก
นี่ดูดิมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยดูดิ
ออกโอ้ no โอ้ no
คุณดู
เฮ้ย
พี่จุ่มดูอีกทีหนึงมา มันเป็นซิลิโคนทางเดียว
ไหน
เช็คดูกัน
รู้ไหมว่าทำไง
ออกได้ปะ
เอาความร้อนเข้าสู้อีกรอบหนึ่งไหม
เปื่อยแล้วก็ติดขึ้นอีก
มันจะติดเครื่อง
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
มันก็จะติดอีกคุณบุ๋ม
เครื่องจะเสีย
พ่อจอมหนูเจ็บมาก
จ๋า เอา แล้ว ทำไงล่ะ
อย่าพึ่งเดี๋
มา
ฝากวางตรงนี้ก่อนลูก
หวีนี่ไม่เจ็บหวีนี่มันไม่เจ็บเนี่ย
ระวังมือ
ยวก็ติดอีก
อุ้ย มันติดจากอันไหนสรุป
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวลองเอาน้ำมันใส่อีกนิดนึง
ทุกคนเป็นพยานนะว่าบุ๋มเกิดปัญหาบุ๋มกลับออกจากบ้านตอนนี้ไม่ได้ โอ๊ยเจ็บอ่ะ
ทนนิดเดียวเอง
มันเจ็บเกินนะพี่จุ๋ม
นี่ไงพี่จับโคนมันไว้อยู่เนี่ย มันออกนี่เอามันนี่ใส่ ค่อยๆดีดมันออกมา
ขาดแล้วเนี่ย ผมมาขาดละ
มันกินผมไปแล้วเนี่ย
ขาดละอันกระจุกเนี้ยขาดละ
นี่แหละ อุ้ย <laughs> คุณบุ๋มมันอันนี้ไงมันจะทำไงล่ะเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วมันต้องดึงเอามันค่อยๆออกแล้วเนี่ย อุ้ยตรงนี้เต็มเลย
ใช้ออยรูป
นี่ไงกำลังทำอยู่เนี่ย
แม่รูปจะไม่รู้จะยังไงแล้ว
มันจะออกแล้วมันจะออกแล้วเย็นเย็น
ไม่หรอ
ผมขาดไปกระจุกไอ้โบแดง เครื่องยังเลอะอยู่เลยเนี่ย
เป็นคราบกาวแล้วเนี่ย
จริง โมเดลขอทิชชู่เปียกหน่อยดิ
อยู่ไหนอะ
เนี่ย
มีไหมลูก
โอ้ไม่ใช่ได้น้อย
กระจุกหนึ่งเลยกระจุกข้างนอกด้วยสวยมาก ไฟจะดูดฉันปะเนี่ย
ถอดก่อนปะนะ มันจะได้แกะง่ายพอมันแห้งแล้วมันจะแกะง่ายนะเออ
นี่ยังหนีบต่อได้ปะเนี่ย
ลองผมพี่ก่อนนะ
เสียสละว่ะ
เออ
แอลกอฮอล์ออกไหมพี่จุ๋ม มันเป็นกาวไอ้นี่นะ
อ๋อ ไม่น่าจะออกนะ
มันเป็นปืนกาวอ่ะ
เป็นอย่าง มาฉันได้
ออกละ
อันนี้ออกแล้วอุ้ยเอาน้ำมันสิเอาน้ำมันออยนี่เซ็ตเนี่ย
ออกละ
ออกไหม
น่าจะออก เอาข้างในก่อน เอออันนี้ออกละไม่มีละ แม่ง รอเย็นอย่างเดียว
ใช่ไหมมันจะได้ดูดออกไม่งั้นมันก็จะไปเรื่อยถ้ามันร้อนนะ
ทิชชู่แอลกอฮอล์โอเค ใช้น้ำแข็งแล้วจะแกะออก จริงปะเนี่ย
ก็เพราะไหม้พังเลยสิ โดนน้ำ
ใช้ออยใส่ทิชชู่แล้วรูดออกโอเคทฤษฎีมาเต็มแล้วตอนนี้ กบฝันร้ายเหรอใช่ค่ะหนูฝันไม่ดีมา 2-3 วันละ เกี่ยวกับผู้ชายพี่จุก ฝันว่าอะไรรู้ป่ะ วันแรกฝันว่าผู้ชาย ไปกับผู้หญิงคนอื่นที่อ้อนกว่าเนี่ยพวกเธอชอบเอาอะไรมาใส่หัวฉันไงแล้วพอวันต่อมาก็ฝันว่าผู้ชายเมินไม่สนใจ วันนี้ฝันอีกตอนเช้าว่า
Where did you go?
ผู้ชายแบบทำ ถ่ายงานแล้วก็แบบไม่สนใจฉัน แล้วฉันก็เลยบอกว่าใช่สิเดี๋ยวนี้ก็มีแต่คนรักพี่รักแล้วนี่ ไม่สนใจหนูแล้วหนูมันไม่สำคัญไม่ตู่เป็นตาปะ
อืม
ชะนีมันก็ไปเรื่อยไปเปื่อยอยู่นะ แล้วพี่พีก็เลยบอกว่าเพี้ยน เพราะว่า ฉันเสพมากเกินไปกับสิ่งที่ทุกคนพยายามยัดใส่หัวฉันฉันทำเป็นตัวไม่คิดนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะฉันไม่ชอบคิด
Where are you? Where are you? Where are you? Please
ไงถ้าฉันคิดแล้วฉันก็จะเพ้อ
open your mic.
เจ้อเพี้ยน
Open your camera right now.
ไง
Please, please, please.
เขาพูดอีกรอบได้ไหมพูด What is our wedding? Good. What is our wedding? Say it in Thai.
พี่พีทต้องเอาใจกบเยอะขึ้น
ไปแล้วพี่เก่ง
อะไรปะ
Rishi, what is a wedding?
3 วันติดเกินไปแล้วสู
Say it in Thai.
ฝันจนแบบ อีกนิดนึงก็คือจิตตกตามแล้ว หรือเพราะว่าเขาไปทำงานไกลพี่จุ๋ม
อืม
หรือว่าพอเขาไปทำงานไกล เราก็เลยแบบ จิตเรามันก็เลยแบบ
Rishi, what is a wedding?
เป็นแบบนั้น
อืม
ไม่เนาะ เพราะว่าปกติถ้าอยู่แบบ
I asked you what is a wedding.
ก็เฉยๆ จิตเตลิดอะ
น่าได้หวีนึงเลย
Say it in Thai. Wedding.
อีขโมยไอ้นี่ของแถมลูกค้ามาใส่
ดูข่าวมากไปเปล่าเลยอินจริงแอบดูข่าวด้วยแหละโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย มันเกี่ยวนี่คุณต้องเข้าใจนะผมคุณบุ๋มนะ
What?
ระบมไปหมดแล้วฝั่งเนี้ย
อุ้ย
โอ๊ย แล้วมันไม่ใช่สังกะตังเนอะมันเป็นกาวมันเลยเจ็บมากกว่าพิเศษอ่ะ
มันเป็นการ จะได้ตื่นไงอะ
เธอทำอะไรอยู่ตรงนั้น ถ้าแต่ง
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
อะไร ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าเธอไปทำไม
แนวทางการแต่ง หน้าแต่ละวันอ๋อได้แนวทางการแต่งหน้าแต่ละวันจากกบจริงๆ
ยังไม่ออกหมดเลยนะเนี่ย ดูดิ
จริง
มันติดอยู่เลย ไปก่อน
มาดามแค่ขอพนมไหมถ้ามาดามไม่ช่วยมกบจะตุยนิเย่นะคะณตอนเนี้ย
เธออยู่อีกนานไหมอ่ะ
หนู พี่แอบหยุมหัวกบ
หืม
ยังเจ็บอยู่เลยเนาะ
เอา เออ
เธออยู่อีกนานไหม
คือมันมากินมันกิน อุ้ยเอาอีกแล้วอุ้ยคุณบุ๋ม
โอ๊ย มีข้างหลังอีกเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวที่เพิ่งที ขอโทษ ที่ทำให้ผมตื่นว่าเอาหวีน้องเดียวเนี่ยมันจะได้ไม่กินเนี่ยเราคอยดูนะ เห็นไหมดีไหมเนี่ย
พออยู่กลับบ้านแล้วโทรหา
เห็นปะมันไม่กินเลยเนาะ
อ่ะแล้วฉันทำผมตรงฉันทำม้วนไว้ก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยฝั่งเนี้ย
เอาม้วนอยู่เหรอ
ดูดิ
ไหน
แล้วฝั่ง
เริ่มใหม่ดิมันไม่ม้วนแล้วฝั่งเนี้ย
ออกหมดไหม
ยังไอ้นี่อยู่เลยดูเส้นๆมันตรงเนี้ย นี่เห็นไหมมันยังมีขาวๆอยู่เลยเนี่ยคุณบุ๋ม ค่อยๆดีดออกไป เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันติดอีกนี่นะ
ถุงเท้าอยู่นี่นะลูก
คนบอกว่าให้แสกข้าง ไหนลองสิ เธอมันไม่ได้แล้ววันเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมมันเลอะ
ดูดิ ยายเก่งเธอมาดึงช่วยกันหน่อยสิ
เออหนูไม่ได้ไปนะ
จะได้ไม่ไวมายายเก่งมาเธอเอาน้ำมันมาใส่มา
เธอใช้คำว่าดึงเลยเหรอ เธอบอกว่าค่อยๆเอาออกไหม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ